สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับซีรีส์การพักชำระหนี้นะครับ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องคำถามส่วนใหญ่นะครับ ว่าทำไมไม่ผ่านนะครับทำไมต้องยื่นทำไมไม่พักให้อัตโนมัตินะครับ และถ้าหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกันกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ส่งให้เพื่อนกับท่านด้วย จากคำถามที่มีมาส่วนใหญ่นะครับว่าทำไมเนี่ยถึงยื่นไปแล้วไม่ผ่านนะครับ ยื่นไปแล้วไม่ผ่าน หรือว่าทำไมต้องยื่นด้วยนะครับหรือไม่มีการพักให้อัตโนมัติเลยนะครับ เหมือนกับธนาคารออมสินนะครับ ก็ต้องเรียนชี้แจงอย่างนี้ครับว่าการช่วยเหลือนั่นนะครับ มีทรัพยากรในการช่วยเหลือเนี่ยอย่างจำกัดนะครับ มีงบประมาณจำกัดพูดง่าย ๆนะครับ ผมยกตัวอย่างอย่างเช่น การช่วยเหลือของทางภาครัฐบาลนะครับ ที่ให้เงิน ห้าพัน บาทนะครับ ก็ต้องมีการช่วยเหลือที่อย่างจำกัดถูกไหมครับ ไม่ได้ช่วยเหลือทุกคนในประเทศไทยถูกไหมครับ ทั้งทั้งที่โควิดเนี่ยก็ระบาดทั่วประเทศ แล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้ให้ความช่วยเหลือกับคนทั้งประเทศด้วยถูกไหมครับ ฉะนั้นก็ให้เฉพาะกลุ่มนะครับ เฉพาะอาชีพครับ เพราะว่าให้เฉพาะคนที่ยื่นให้คนที่ขอ แล้วคนที่ยื่นคนที่ขอนะครับ ถ้าเข้าหลักเกณฑ์นะครับ ก็ถึงให้ความช่วยเหลือตรงนั้นนะครับ เช่นเดียวกันครับ การให้ความช่วยเหลือของทางไฟแนนซ์เขาก็มีวิธีคิดเหมือนกัน ฉะนั้นเพราะว่าทรัพยากรมีจำกัดนะครับ ธนาคารหนึ่งนะครับ มีเป็นแสนรายเป็นล้านรายนะครับ ลูกค้านะครับ ฉะนั้นทางไฟแนนซ์เองก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือกับทุกคนได้นะครับ ก็เลยให้ทุกคนเนี่ยต้องยื่นเข้ามานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยไฟแนนซ์ก็คัดเป็นคุณสมบัติออกไปนะครับ คุณสมบัติอันนึงนะครับที่ทางไฟแนนซ์เขาจะวัดนะครับ ก็คือไม่ได้วัดมาจากความเดือดร้อนเป็นหลักนะครับ แต่ว่าเอามาเป็นองค์ประกอบด้วยนะครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยเดือดร้อนนะครับ ทางไฟแนนซ์เข้าใจได้อยู่แล้วนะครับ ว่าทุกคนเดือดร้อนในในตอนนี้นะครับ มีมิติอื่นๆของทางลูกค้านะความเดือดร้อนเขาก็จะคัดกรองไปนะครับ ว่าลูกค้ารายไหนนะครับ มีความ เดือดร้อนมาก เดือดร้อนน้อยนะครับ แล้วก็มีเป็นประวัติดีมาก ประวัติดีน้อยนะครับ ผลกันไปนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยที่ยื่นไปแล้วไม่ผ่านนะครับ ผมแยกเป็นประเด็นอย่างนี้นะครับ คือข้อแรกเลยเนี่ยกรอกข้อมูลไม่ถูกต้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำชื่อนามสกุลของผู้เช่าซื้อนะครับ หมายเลขทะเบียนรถนะครับ เลขที่สัญญานะครับ เบอร์โทรกลับนะครับ ผิดนะครับ อีเมลนะครับ ไม่ชัดเจนส่งไปแล้วเด้งกลับแบบนี้นะครับ เป็นต้นก็ทำให้ข้อมูลต่างๆเนี่ยไม่ถูกต้อง การพิจารณาเนี่ยก็อาจจะผ่านไปแล้วนะครับ แต่ท่านเองก็ยังรอรับอยู่ว่าทำไมไม่ได้รับ เอส เอ็ม เอส ทำไมไม่ได้อีเมลนะครับ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าท่านเองเนี่ยกรอกข้อมูลไม่ถูกต้อง หรือกรอกแล้วก็อาจจะไม่ครบถ้วนนะครับ แล้วก็ส่งมาในภายหลังเนี่ยก็ทำให้ข้อมูลเนี่ย เกิดการตกหกหล่นนะครับ วิธีแนะนำผมก็คือว่าขอให้ส่งใหม่นะครับ แล้วก็ทำใหม่หมดเนี่ยทั้งชุดส่งกลับเข้าไปเลยนะครับ อีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้ ลูกค้าเนี่ยไม่ได้รับการพิจารณาการอนุมัตินะครับ ส่วนใหญ่ก็มาจากว่าเหตุผลที่ไม่เพียงพอนะครับ เพราะว่าเขียนไปแค่สั้นๆครับว่าเราเดือดร้อนประกาศเคอร์ฟิวนะครับ หรือว่าติดหรือว่าตลาดปิดอย่างเงี้ยครับ เขียนแค่สั้นๆนะครับทำให้คนพิจารณาเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะ เข้าใจได้ว่าเดือดร้อนอย่างไรนะครับทำให้พอไม่ไม่ทราบว่า เหตุผลในการพิจารณาเนี่ยเดือดร้อนยังไงเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเอาเรื่องเนี่ยไปนำเสนอให้กับทางผู้บริหารนะครับ ที่เขาจะเซ็นรับรองออกมาว่าโอเคเคสเนี่ยได้รับการพักชำระหนี้ทางแก้ก็คือท่านก็คือท่านต้องเขียนนะครับคำบรรยายเนี่ยให้ชัดเจนนะครับ ผมมีคลิปอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะใส่คลิปลงไปให้ท่านนะครับว่าอันเนี้ยท่านควรจะเขียนเป็นอย่างไรนะครับ เพราะว่าไอเดียในการที่จะเขียนคำบรรยายเนี่ยเขียนให้เห็นชัดเจนนะครับ คนอ่านอ่านเข้าใจนะครับ เขาก็กล้าที่จะนำเสนอนะครับ คนที่ได้รับการนำเสนอนะครับ เขาอ่านเขาเข้าใจเขาก็เซ็นอนุมัติให้ท่าน อีกเหตุผลหนึ่งนะครับของสำหรับลูกค้านะครับที่ไม่ได้รับการอนุมัตินะครับ ก็คือเรื่องของการประวัติการชำระเนี่ย ไม่ดีพอนะครับ ค้างชำระบ้างนะครับ หรือมีชำระล่าช้าบ้างนะครับ แต่บางไฟแนนซ์นะครับก็ยังอารมณ์อร่วยให้ท่านมากนะครับ ในตอนนี้เทียบที่ผมเห็นอยู่นะครับ แต่ถามว่าแล้วทำไมล่ะ ก็คนเคยค้าง แล้วก็ทำไมไม่ถึง ได้รับการอนุมัตินะครับ ก็ผมเรียนเลยครับว่าคนที่เคยค้างชำระ เขาก็จะต้องคิดว่าอ่ะก็ในเมื่อไม่มีสถานการณ์ที่ย่ำแย่โควิด ท่านก็ค้างอยู่แล้วนะครับ ส่วนพอมีโควิดเข้ามานะครับ ท่านก็ยิ่งต้องไม่ไหวแน่นอนนะครับ เขาก็เอาทรัพยากรส่วนนี้ไปช่วยเหลือกับลูกค้าที่ดีนะครับ ที่มีความสามารถในการผ่อนชำระ เขาก็คิดอย่างนั้นดีกว่า ถูกไหมครับ อีกอันนึงนะครับ ลูกค้านะครับที่ไม่ได้รับการช่วยเหลือนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเอาแต่บ่นนะครับ แล้วก็ไม่ยอมทำนะครับ แล้วก็เห็นว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ยุ่งยากนะครับ จริงๆไม่ได้มีเรื่องอะไรยุ่งยากเลยนะครับ ข้อมูลก็เป็นข้อมูลของเราเองเราทราบอยู่แล้วนะครับ ชื่อที่อยู่นะครับ เลขที่ทะเบียนรถเราทราบอยู่แล้วนะครับเบอร์โทรกลับอีเมลนะครับ เราทราบอยู่แล้วนะครับ แต่ที่เราไม่ยอมทำเราไม่ยอมเขียนคำบรรยายนะครับ ซึ่งเราก็เขียนไม่เป็นนะครับ เขียนไม่เป็นผมมีคลิปสอนให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็พอไม่ได้เขียนเนี่ยนะครับ ก็เลยทำให้คนที่จะอนุมัติก็ไม่สามารถที่จะอนุมัติได้นะครับ ก็กลายเป็นว่าไก่กับไข่อยู่อย่างนี้นะครับ อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับ ความช่วยเหลือมีจำกัดนะครับ ทรัพยากรมีจำกัดนะครับ ไม่ว่าเฉพาะเรื่องเงินนะครับ ดูอย่างการแพทย์นะครับ การช่วยเหลือของทางการแพทย์นะครับ เขาก็มีปริมาณอย่างจำกัดนะครับ ถึงอยากให้พวกเราเนี่ยอยู่บ้านกันนะครับ เพราะว่าทรัพยากรในการช่วยเหลือทางการแพทย์เนี่ย ถ้าทุกคนไปพร้อมกันนะครับ ก็ไม่พอนะครับเช่นเดียวกันครับ เรื่องของรถยนต์เรื่องของสินเชื่อนะครับ ทุกคนขอพักพร้อมกันหมดทั้งหมดเนี่ย ทางแบงก์เนี่ยก็หรือทางไฟแนนซ์เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะดำเนินการให้ได้นะครับ จึงต้องให้ทุกท่านเนี่ยช่วยกันยื่นนะครับ แล้วก็เรียบเรียงนะครับ แล้วก็ส่งกลับไปให้ท่านนะครับ สำหรับออมสินนะครับเป็นของหน่วยงานรัฐบาลนะครับ รัฐบาลสามารถที่จะสั่งการดำเนินการได้ แล้วก็ดำเนินการไปได้เลย ส่วนธนาคารพาณิชย์หรือว่าไฟแนนซ์หรือว่าลีสซิ่งนะครับเป็นหน่วยงานของทางเอกชนนะครับ ซึ่งมีการดำเนินการที่ต่างกันนะครับ ความช่วยเหลือหรือว่าการดำเนินการต่างๆเนี่ยก็จะแตกต่างไปกับธนาคารออมสินนะครับ ฉะนั้นเนี่ยธนาคารออมสินถือว่าเป็น best case ที่ดีนะครับ แต่ว่าไฟแนนซ์อื่นนะครับเขาจะทำได้หรือไม่ได้เนี่ยต้องดูที่ทรัพยากรที่เขาจะออกมานะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ผมก็เห็นด้วยที่อยากจะให้ทุกไฟแนนซ์ทุกธนาคารนะครับ ช่วยเหลือกับลูกค้าของท่านเองนะครับ เพราะว่าถ้าหากลูกค้าของท่านผ่านวิกฤตนี้ไปได้นะครับ ลูกค้าของท่านนะครับ ต่อไปก็จะเป็นลูกค้าที่ดีนะครับ ให้กับทางแบงก์เหมือนกันนะครับ ทั้งหมดเนี่ยผมอยากจะให้ทุกฝ่ายเนี่ยหันหน้าเข้ามานะครับ ร่วมกันดำเนินการนะครับ แล้วก็ให้อยากให้ทุกๆฝ่ายนะครับ ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยดีนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ ประสบความสำเร็จในการดำเนินการพักหนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับทำอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็คือใครที่ยื่นไปแล้วนะครับ ยังไม่ได้คำตอบรับจากทาง หน่วยงานนะครับไฟแนนซ์หรือธนาคารนะครับ ก็ให้ยื่นไปใหม่นะครับสำหรับใครที่ยังติดขัดเรื่องอะไรนะครับ ก็ใส่คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ เมื่อใส่คอมเมนต์แล้วนะครับ เราก็ช่วยกันนะครับว่าท่านติดขัดอะไรผมจะได้ช่วยนำเสนอต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ แล้วก็หากข้อมูลเป็นประโยชน์นะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ ส่งให้กับเพื่อนๆของท่านด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย